ผมคิดว่าอีกปี2ปีเนี่ยจะถึงจุดซึ่งทองคำจะระเบิดใหญ่
ระเบิดใหญ่กว่านี้อีกเหรอคะคุณลุง ปีหนึ่งบวก
โอ้โฮ อันนี้มันแค่ตีนเขาบอกนะครับ
50% ไหมคะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบขายทองตอนนี้แหละครับมันจะขึ้นอีกเฮือกใหญ่จนถึงการพังของระบอบเศรษฐกิจนั่นแหละแต่ถ้าระบอบเศรษฐกิจยังเป็นอย่างนี้นะฮะทองคำก็ยังไปอยู่จะต้องไปขายออกก่อนทำไมล่ะฮะไม่มีเหตุผล ก็ทองคำเป็นของดีเนี่ยเราจะเตะมันทิ้งทำไมอ่ะ ก็ถือเอาไว้นะฮะยังไงก็ไม่ควรขายทองคำครับถ้าจะขายนะฮะเงินที่ได้มาเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นทันทีห้ามเก็บเป็นเงิน ถ้าคนมีทองอยู่ในมือนะฮะนั่งทับไปก่อนรอจนกระทั่ง
ค่ะ
indicator ตัวนี้มันเปลี่ยนเป็นสีแดงเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ามันยัง
ค่ะ
uptrend อยู่เนี่ยพันนึงก็ไม่ขายหมื่นนึงก็ไม่ขายแสนนึงก็ไม่ขาย